โรงเรือนนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ โรงเรือนนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ นะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเมื่อครั้งก่อนได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราเอาแตงกวาปลูกแล้วแล้วก็เราก็ทำค้างให้เขาจับนะคะ ด้วยการใส่ตาข่ายนั่นเองนะคะทำเป็นให้เขาจับ นะคะ ได้รับชมเนาะนี่ค่ะก็ติดลูกกระจิ้วลิ้วนะคะเริ่มจะติดลูกติดผลเล็กๆน้อยๆให้เราได้รับชมนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้าเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะทุกคนนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเมื่อครั้งก่อนได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราเอาแตงกวาปลูกแล้วแล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะทุกคนมือเนาะทุกคนเนาะเขาเรียกว่ามือเนาะแตงกวา เขาก็จะจับแล้วก็เลื้อยขึ้นตามค้างนะคะตาข่ายที่เราทำเอาไว้ให้นะคะทุกคนนะคะ ผักอินทรีย์ปลอดภัยของเรานะจ๊ะทุกคนเกษตรอยู่แบบพอเพียงนะคะนี่ค่ะคือเขาก็เป็นเลยนะคะ แตงกวาเริ่มดอกแล้วค่ะนะคะสวยงามมากๆทุกคนค่ะ เรามี แตงกวานะคะพัฒนาการของแตงกวานะคะทุกคนเริ่มดอกแล้วจ้ะทุกคนค่ะ มาดูกันเลยนะคะ แตงกวา เริ่มดอกแล้วค่ะนะคะสวยงามมากๆทุกคนค่ะ ดอกเขาก็เนาะเยอะมากทุกคนก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆใน สวนผักของเรามาให้ทุกคนนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเมื่อครั้งก่อนได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราเอาแตงกวาปลูกแล้วแล้วก็ ดอกเขาก็เนาะเยอะมากทุกคนก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆใน สวนผักของเรามาให้ทุกคนได้ ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะปลูกผักในเราก็ทำค้างให้เขาจับนะคะ ด้วยการใส่ตาข่ายนั่นเองนะคะทำเป็นให้เขาจับนะคะ นะคะ ผักอินทรีย์ปลอดภัยของเรานะจ๊ะทุกคนเกษตรอยู่แบบพอเพียงนะคะนี่ค่ะคือเขาก็เป็น สวยงามมากๆเลยจ้าทุกคน นี่ค่ะมีดอกด้วยนะคะ มีใจ ที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดลูกกระจิ้วลิ้วหนึ่งลูกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่จ้าทุกคน มาดูความสวยงามของมือเนาะทุกคนเนาะเขาเรียกว่ามือเนาะแตงกวา เขาก็จะจับแล้วก็เลื้อยขึ้นตามค้างนะคะตาข่ายที่เราทำเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนได้รับชมเนาะนี่ค่ะก็ติดลูกกระจิ้วลิ้วนะคะเริ่มจะติดลูกติดผลเล็กๆน้อยๆให้เราได้รับชมนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า เราก็ทำค้างให้เขาจับนะคะ ด้วยการใส่ตาข่ายนั่นเองนะคะทำเป็นให้เขาจับ นะคะ สวนผักของเรานะคะแตงกวานะคะทุกคน ดอกเยอะมากทุกคนดูนี่ดูนี่นะคะถ้าติดดอกติดผลหมดนี่ก็คือว่า กินกันแบบอร่อยอร่อยเลยเลยจ้ะทุกคนเลยนะคะ แตงกวา เริ่มดอกแล้วค่ะนะคะสวยงามมากๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราโรงเรือนนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ นะ ดอกเขาก็เนาะเยอะมากทุกคนก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆใน สวนผักของเรามาให้ทุกคนเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะทุกคนเรามี แตงกวานะคะพัฒนาการของแตงกวานะคะทุกคนเริ่มดอกแล้วจ้ะทุกคนคะ มาดูกันเลย นี่จ้ะดอกเยอะมากทุกคนแต่ว่าจะมีลูกให้เรากินกี่ลูก สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรา นี่จ้ะดอกเยอะมากทุกคนแต่ว่าจะมีลูกให้เรากินกี่ลูกได้รับชมเนาะนี่ค่ะก็ติดลูกกระจิ้วลิ้วนะคะเริ่มจะติดลูกติดผลเล็กๆน้อยๆให้เราได้รับชมนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า สวยงามมากๆเลยทุกคนเอ้ย ก็จะเป็นความภูมิใจของเราชาวเกษตร ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะ ปลูกผักใน สวนผักของเรานะคะ แตงกวานะคะทุกคน ติดลูกกระจิ้วลิ้วหนึ่งลูกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่จ้าทุกคน มาดูความสวยงามของนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเมื่อครั้งก่อนได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราเอาแตงกวาปลูกแล้วแล้วก็ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราค่ะ ผักอินทรีย์ปลอดภัยของเรานะจ๊ะทุกคนเกษตรอยู่แบบพอเพียงนะคะนี่ค่ะ คือเขาก็เป็น ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะ ปลูกผักใน ดอกเยอะมากทุกคนดูนี่ดูนี่นะคะ ถ้าติดดอกติดผลหมดนี่ก็คือว่า กินกันแบบอร็ดอร่อยเลยเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะดอกเยอะมากทุกคน แต่ว่าจะมีลูกให้เรากินกี่ลูกเลยนะคะ แตงกวาเริ่มดอกแล้วค่ะนะคะ สวยงามมากๆทุกคนค่ะ ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะ ปลูกผักในเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะ ทุกคนเลยนะคะ แตงกวา เริ่มดอกแล้วค่ะนะคะ สวยงามมากๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรา ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะ ปลูกผักใน สวยงามมากๆเลยจ้าทุกคน นี่ค่ะ มีดอกด้วยนะคะ มี สวยงามมากๆเลยทุกคนเอ้ย ก็จะเป็นความภูมิใจของเราชาวเกษตรเลยนะคะ แตงกวา เริ่มดอกแล้วค่ะนะคะ สวยงามมากๆทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงในโรงเรือนนะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ ดอกเยอะมากทุกคน ดูนี่ดูนี่นะคะ ถ้าติดดอกติดผลหมดนี่ก็คือว่า กินกันแบบอร็ดอร่อยเลยเลยจ้ะทุกคน ผักสวนครัว เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานนะคะ ปลูกผักใน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนเข้าสวนผักอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เรามือเนาะทุกคนเนาะเขาเรียกว่ามือเนาะแตงกวา เขาก็จะจับแล้วก็เลื้อยขึ้นตามค้างนะคะตาข่ายที่เราทำเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนเนาะทุกคนที่เราได้ปลูกผัก แล้วก็เห็นผลผลิตนั่นเองนะคะ ทุกคน สวนผักของเรานะคะ แตงกวานะคะ ทุกคน